คิดจะเปิดฟิตเนสแต่ไม่มีระบบบอกเลยว่าพลาดมากนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ฟิตเนส Fit Forever สาขารังสิตนะคะ สาขานี้เป็นสาขาที่ สอง แล้วนะคะ สาขาแรกอยู่ที่พัฒนาการค่ะโอ๊ต
คุณ
ซี อี โอ หรือว่าเจ้าของฟิตเนส Fit Forever นะคะ บอกกับทีมงาน FitUP ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟิตเนส
จริง
Fit Forever อ่ะมีระบบถูกพัฒนาขึ้นมาใช้ภายในฟิตเนสนะคะ
ที่
เป็นระยะเวลากว่า
คะ
สิบ ปีเลยเนาะแต่ว่าเกิดปัญหาค่ะ
ก็
แล้วก็อยากที่จะมองหาระบบที่มาช่วยตอบโจทย์และแก้ปัญหา ซึ่งพอทางคุณโอ๊ตได้ฟังตัวฟีเจอร์ของระบบ FitUP แล้วนะคะ ก็ตกลงให้ทีมงานเนี่ยได้เข้ามาติดตั้งระบบเลยนะคะ
ทางกับ
ระบบ FitUP ของเรานะคะ เป็นระบบที่จัดการฟิตเนสครบวงจรเลยนะคะ ตอบโจทย์ทุกปัญหาของเจ้าของฟิตเนส การทำธุรกิจฟิตเนสให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ทำเลตั้งของฟิตเนสหรือว่าศักยภาพเครื่องออกกำลังกายเท่านั้นนะคะ
ที่ สัก
แต่ระบบการจัดการหลังบ้านเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยจำเป็นจะต้องเป็นฟิตเนส
ไม่เลย
chain ใหญ่เท่านั้นนะคะ ที่ต้องมีระบบเข้าไปจัดการหน้าบ้านและหลังบ้านเนสเล็กๆเพิ่งเริ่มต้นก็สามารถติดตั้งระบบได้ทีมงาน
ฟิต ที่
FitUP อยากจะบอกกับเจ้าของธุรกิจว่าอย่าทำงานหนักให้ระบบทำแทนเถอะนะคะ ทีมงาน FitUP ขอฝากฟิตเนส Fit Forever สาขารังสิตที่อยู่ใกล้ๆกับเซียรังสิตฟิตเนสท่านไหนที่อยากจะมองหาระบบขอแนะนำระบบ
ห้าง สิต
FitUP ระบบที่ดูแลฟิตเนสครบวงจรและเข้าใจคนไทยที่สุดค่ะ
ดู